สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ตะเว็นกำลังตกดินเนาะ บรรยากาศบ้านนา หน้าบ้านสวน กล้าใหญ่แล้ว เขียวแล้ว ยังบ่ทันได้พอ 10 มื้อ แต่ว่ายังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเด้ ยังงามส่ำนี้ มืดฝนมา คิดว่าฝนสิตก ฟ้าฮ้อง เพราะว่ามิดซีรี บ่ตกจ้อย หญ้าเขียวเขียว ด้านในนี่งัวบ่ได้เข้ามากินเนาะ มันก็เลยเขียว มันยาว ดินก็เริ่มสิแห้ง ฝนบ่ตก น้องฟ้าน่ะออกมาเล่นซุมื้อแล้วซุมื้อนี่ ยามมื้อแลงก็ออกมา เห็ดตรงนี้นะออกประจำเนี่ย คันแม่นฝนตกอีกก็ออกอีกเด้นี่ อันนี้มันแก่แล้วมันออกน้อยแล้วบ่มีผู้เก็บ ท่านผู้ชม อันนี้ออกแล้วเนี่ย กำลังใหญ่ เห็ดขอนขาว มีหมู่เล่น ฟ้าจะออกมานำไฟฟ้า ฮะ มานำเอื้อยลอย ระวังขึ้นหลังคา
สบายดี
สวนยายรุ่นพี่น้อง หมากแตงลาวขึ้นข้าง อันนี้หมากแตงหมากถั่ว นี่แหละพอดีอันช่วงดำนาก็สิได้ตำอยู่ นี่หมากถั่วเพิ่นก็งามก็หยังเนาะ เพิ่นปลูกสู่ปี สวนก็มีเบิดทุกอย่าง ผักชีใบเลื่อย ผักอีตู่ โหระพา ต้นหอม สะระแหน่ มะเขือ อันนั้นหมากแตงเพิ่นกำลังขึ้นข้างเนาะ แตงหมากถั่ว พากันเฮ็ดกินหยังเหรอ ได้หยังกินแลง เดี๋ยวสิพาอันเด็กๆ อันไปเบิ่งสวนพี่น้อง ดอกกระเจียวมันป่งหรือยังเนาะ
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
เจ้าเคยเห็นหยังสวนข่อย ฮะ เปิดไฟอยู่นี่นะ เขาปิดไฟเหรอ
เปิดแล้ว
ป๊าด พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนี่ก่อน นี่ อันนี้บ่แม่นต้นหญ้าต้นอีหยังเด้พี่น้อง ต้นงา งาดำ นี่ บ่ได้ปลูก แต่ว่าในมันหล่นแต่ละปีเนาะ มันเต็มอยู่ นี่ แต่พอเม็ดมันหล่นแล้วมันก็เกิด ปีหน้ามามันก็เกิดใหม่ งา ต้นงา นี่อยู่ทางพี้ก็มี นี่ เป็นงาดำ งาดำนี่หายากเด้ ส่วนใหญ่เขาใส่แต่งาขาวที่แบบขายกัน ต้นงา เดี๋ยวจะพาไปดูดอกกระเจียว ฝนก็บ่ค่อยตก ดินเริ่มแห้งแล้ว จับเบิ่งดูมีไฟอยู่ค่ะ อุ้ย
ตกใจเลย
ข้ามไปเลย นี่ไงท่านผู้ชม มาดูดอกกระเจียวให้ก็ออก
น้ำเจ็บปูแล้วค่ะ นี่
อันนี้แม่นบ่วะหรือบ่แม่น นี่พี่น้อง มันออกแล้วนี่ อันนี้คือต้นดอกกระเจียว ที่ปลูกไว้นะพี่น้อง สั่งมา จักแสนจำบ่ได้ละ เขาขายกิโลละแสนกว่านี่แหละ แต่ที่เหลือก็ออกแน่บ่ออกแน่เนี่ย แถวนี้ นี่มันออกยอดอยู่พี่น้อง ดินก็เริ่มแห้ง เพราะว่าอันนี้มันเป็นดินทรายเนาะ ดินทราย เขาบอกว่าดินทรายเนี่ยเหมาะกับการปลูกดอกกระเจียวอยู่นะ กำลังออกหน่อ
นี่ นี่ เป็นใบนี่
นี่นะ หัวผู้โพอยู่ นี่ ออกแล้วท่านผู้ชมมาเบิ่งดู ลงใกล้ๆ อันนี้คือต้นดอกกระเจียวพี่น้อง เริ่มออกใบสองใบ นี่ ตัวกำลังแตกหน่อก็มี นี่ ต้นใหญ่เนี่ย
นี่ นี่
มาเบิ่งใกล้
ต้นแตกหน่อเนาะ
ต้นดอกกระเจียว รอลุ้นว่าปีนี้มันสิออกดอกบ่
นี่ นี่ ต้นบัว
นี่ ออกหลายอยู่นี่ แม่นเบิด อันนี้แม่นอยู่บ่แม่นนี่
นี่ว่านี่
เนาะ นี่
นี่
อันนี้ก็แม่นพี่น้อง นี่
นี่ นะ
นี่ ปลูกฮอดตอนนี้
นี่ นี่
ห้าคู่หกคู่เนาะ อันนี้ก็แม่น นี่กำลังออก ท่านผู้ชม อันทั้งนี้แม่นเป็นอันปลูกถั่วดินเนาะ
อันนี้คือเป็นดอกคือค่ะนี่
เป็นดอกบ่ทันได้ขุดง่ายดอก อันนี้ถั่วดินยายรุ่นพี่น้อง กะเขียวกะหยังอยู่ แต่ปลูกช่วงนี้ก็ประมาณพุ้นแหละ ดำนาแล้ว จังได้ขุดเนาะ แต่ว่าปลูกง่ายอยู่ บ่ค่อยได้ดูแลมากมาย เพราะปลูกหน้าฝนนี่บ่ได้รดน้ำ แต่ว่าตรงนี้นะ เราปลูกซุปี ถั่วดินเนาะ ก็ได้ขุดอยู่ ปลูกหน้าฝน ก็สิเฮ็ดคูเฮ็ดร่อง ถ้าปลูกหน้าแล้งนี่บ่ได้เฮ็ดคูเด้ เบิ่งในเครือมันพี่น้อง จำได้บ่ มันบ่มีเพาะพันธุ์มา มันสิมีสีม่วงกับสีเหลืองเนาะ ซื้อหัวมันมาเพาะ พอมันออกหน่อออกเครือแล้วก็เอามาปลูก เริ่ม เริ่มลามเครือแล้ว พอลามเครือแล้วก็สิตัดยอด ตัดเครือมันไปฝังใหม่ ให้มันแตกออก พอแล้วเขาก็สิเอาพันธุ์ตัวนี้นะไปปลูกเนาะ พันธุ์อันนี้เป็นพันธุ์ที่บ่าวหมีเพาะขึ้นมา ไปซื้อหัวมาจากตลาด เพราะว่ามันเจ้าของนะมีแต่สีขาว บ่มีสีม่วง นี่ พุ่น ปลูกแต่พุ่น ท่านผู้ชม อันนี้ยายรุ่นลาวปลูกหมากแตง หมากแตงไทยหรือว่าหมากแตงกวาบ้านเฮา มันกำลังลามเครือ แต่ว่าบ่ได้หดน้ำนี่พี่น้อง โซนนี้ก็ดินก็เริ่มสิแห้งแล้วเนาะ นี่ อย่าหยอก อย่าเหยียบต้นอันนี้ นี่ท่านผู้ชม มาเบิ่งใกล้ๆ นี่ หอมแดงที่เราปลูกนะพี่น้อง นี่ สามารถเก็บกินได้แล้ว เพิ่นปลูก ยายรุ่นเราปลูก อันนี้ผักขมก็สามารถเก็บกินได้เด้อพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นผักขมใหญ่เนาะ บ้านเฮาเอิ้นว่าผักขมพร้าว เอาไปแกงไปอ่อมได้ ไปลวกกินได้ นึ่งได้ คุณยายมักเอาไปอ่อม ปลูกธรรมชาติ บ่ได้ใส่ปุ๋นใส่ปุ๋ย บ่ได้ฉีดยาเนาะ ไม่มีสารเคมี มันบ่แม่นผักขมหนามนี่พี่น้อง ผักขมใหญ่ อันด้านหลังนี่ก็เป็นอัน โอ้ บ่แม่นเนาะ ก็นึกว่าเป็นอันต้นงา อันนี้บ่แม่นต้นงา อันนี้เป็นคาม ต้นคาม คามย่อมหมอคาม สวน เดี๋ยวไปเบิ่งอ้อยปะ มันออกหรือยัง ฝนก็บ่ค่อยตก แต่ว่าอ้อยตรงนี้นะปลูกมา 3 ปีน้อง ปีนี้เป็นปีที่ 4 แต่ว่าฝั่งนี้นะจูดถิ่มเบิดแล้ว แต่มันก็ป่งยอดใหม่ นี่ มันป่งยอดใหม่ แต่ว่าปลูกก็คือปลูกอยู่พุ่น ฝั่งนี้นะบ่ได้ปลูก
มันคือไฟไหม้นำจ้ะ
เอาเขาเผาเฮ้ย เขาจูดแล้วมันก็ป่งใหม่ เมื่อก่อนทั้งนั้นนะปลูกหญ้า เดี๋ยวนี้หญ้าก็ตายแล้ว ยังเหลือหน่อยเดียว ป่าตี้ของแทน เนี่ยมันยังป่งยอดอยู่เด้อ้อย ป่งยอดอยู่นี่ บัดแล้วมันก็อันนี้คือเก่า ปลูกธรรมชาติ ฝั่งนี้สิเป็นอันตออ้อยเก่าเนาะ เผาจูดถิ่ม แต่ว่ามันกะป่งเด้ บ่ตายเนาะ มันกะป่งอยู่ เพราะว่าไถปลูกใหม่แต่ฝั่งนั้น ปีนี้อ้อยเบิดคักเบิดแน่ ขายเบิดพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันร้อน นี่มันป่งใหม่จากฮอยจูด มันกะป่งอยู่ เพราะว่ามันฮก ฮกใบอ้อย ฮกหญ้า ป่งใหม่ จูดบ่ตายเด้ ป่งหน่อใหม่งามกว่าเก่า เถียงนาเจ๊แล่ ทำอะไรกินเจ๊แล่ คือบ่จับไก่ตัวมันขึ้นเถียงอะล่ะ ต้มโลดกับข้าว ไก่ยัวๆ อยู่
สบายดีเด้อพี่น้อง ไก่ก็มีตัวใหญ่
เถียงนาเจ๊แหล่เนาะ อยู่แบบง่ายๆ อยู่กับธรรมชาติ ติดกับสวนอ้อย ช็อตยังเราบ่ได้เปิดไฟ แต่ว่าหม่องปลูกฝั่งนี้ก็บ่ได้เฮ็ดคูเด้ บ่ได้เฮ็ดร่อง ปลูกอ้อยกับป่งย้อยๆ แยะๆ ป่งบ่หลายเนี่ย อันนี้คือต้นอ้อยท่านผู้ชม ปลูกมันคือบ่งามคือเก่า เออ กว่าสิใหญ่ ปีนี้สิทันได้ขายบ่ อันนี้คืออ้อยปลูกใหม่เนาะ หญ้ามันสิท่วมหมดแล้ว ต้นอ้อยเด้นี่พี่น้อง เขียวๆ
ต้นยังสเต็มนะคะนะคะ
ป๊าด อันนั้นก็คืออันต้นงา ปีนี้ปลูกแต่ฝั่งนี่อ้อย
มันคือสมาลายเลย
บ่ได้พี่น้อง ปีที่แล้วมันมีต้นงาอยู่นั่นนี่ ประมาณห้าหกต้น บางบ่อนกับคุณยายก็ตัดแน่ บ่ได้ตัดแน่ ปีนี้พอฝนตกมาแล้วเต็มอยู่ อันนี้คือต้นงาดำ งาดำ เต็มอยู่ แต่ว่างัวก็บ่ได้กินเด้ ใบมันเหม็นขิวๆ เนาะ ปลูกแบบธรรมชาติ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง คันมันเป็นหมากคุณยายก็มาสั่นเอาเม็ดมันอยู่
เก็บขอดอกงาด้วย
เป็นป่าอยู่เม็ดมันหล่น
หูจิหลอกขึ้นเลย
เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้องเนาะ เริ่มเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้ว พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดี
ฝนก็บ่ตก ไปตีแบดบ่พาเฮา จะอยู่ทีมใด
เขาอยู่กับคนหา เขาอยู่กับเบอร์ไหนก็ได้